คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ รองประธานบริหารอาวุโส บริษัท มาสด้า เซล ประเทศไทยจำกัด เผยกระแสตอบรับรถยนต์ซับคอมแพค New Mazda2 รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มียอดจองไปแล้วกว่า 1,500 คัน โดยได้รับความนิยมสูงสุดทั้งแบบซีดาน 4 ประตู และแฮชแบ็ก 5 ประตู ที่มาในดีไซน์แบบ New Wave ให้ภาพลักษณ์สดใสมีชีวิตชีวา และดีไซน์แบบสปอร์ต ที่ส่งผ่านความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวได้อย่างชัดเจน ซึ่งทุกรุ่นได้รับความนิยมสูงสุดจากลูกค้าทั่วประเทศ ในขณะที่รถรุ่นพิเศษ Rookie Drive และ Crab Pop ก็เรียกความสนใจจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่างได้เช่นกัน ตอกย้ำถึงความสำเร็จในการพัฒนารถยนต์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย Gen Z ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องดีไซน์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นยุคใหม่ พร้อมเดินหน้าส่งมอบรถใหม่ให้ลูกค้าทันทีโดยไม่ต้องรอนาน